ทำไมผู้หญิงต้องทำงานและหาเงินใช้เองให้เป็นรู้ไหมคะ ใครรู้บ้าง ทัศนคติในชีวิตของตั๊กคือ ต้องทำงานให้เป็น และหาเงินใช้เองให้เป็น โดยไม่แบมือขอเงินผู้ชายใช้ ส่วนใครที่บอกว่า ทำงานก็ดีแสดงว่าคุณน่ะเป็นคนมีบุญบารมีผู้ชายส่งเสริม แล้วแม่ตั๊กล่ะคะป่าเบียร์ให้ตังค์ใช้ไหมไม่เคยขอตังค์สามีใช้อยู่กันมา13 ปีไม่เคยขอตังค์ผัวใช้เลย เพิ่งซื้อรถไป5,200,000 บาทให้เคที่ก็ตังค์ตัวเอง เพราะถ้าเราหาตังค์ใช้เองได้เมื่อไหร่ คุณจะเป็นคนที่มีคุณค่าขึ้นมาทันที และคุณจะเป็นคนที่ไม่ต้องแบมือรอใครไม่ต้องขอไม่ต้องรอใครอนุญาตให้คุณทำอะไรก็แล้วแต่แต่คุณสามารถขยับซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อของขวัญให้ตัวเองให้เงินที่บ้านให้เงินคนที่คุณรัก อย่างให้เงินผู้จัดการน้องแพรวเมื่อกี้เนี่ย10,000 บาทก็คือเงินตั๊กก็ไม่ต้องขอใครไงให้เงินรักษาคุณยายเป็นแสนเป็นล้านก็คือหาเองไม่ต้องขอใครทุกอย่างในชีวิตมันสามารถดำเนินไปได้โดยการที่เราไม่ต้องรอคนอื่นแต่ถ้าคุณขอเงินยังขอรอให้คนอื่น support ชีวิตคุณตลอดเวลาคุณจะทำอันนี้ก็ต้องไปบอกเขาขอเขาขอนู่นขอนี่แต่สำหรับชีวิตหนูนะคะหนูชอบมากกับการที่ยืนได้ด้วยตัวเองหนูชอบมากกับการที่เป็นผู้หญิงที่ทำงานหาเงินใช้เองเพราะนั่นมันบอกถึงคุณค่าและศักดิ์ศรีในชีวิตของหนู แต่ถ้าพี่บอกว่าพี่มีผัวดีผัวพี่ให้เงินใช้พี่เยอะพี่ไม่ต้องทำอะไรพี่สวยแต่เผอิญว่าหนูเกิดมาไม่สวยหนูเกิดมาขี้เหร่และหน้านี้หนูก็สั่นโดยใช้เงินตัวเอง หมดไป5 ล้านแล้วค่ะได้แค่นี้ค่ะ แล้วก็ใช้เงินตัวเองในการสรรเสร็จทำงานก่อนมีเงินไปสรรหนูต้องทำงานก่อนทำงานแต่หน้าเหี้ยหน้าเหียกค่ะแล้วก็เงินไปสรรสวยเสร็จกลับมาทำงานค่ะ คุณค่าของผู้หญิงไม่ได้จบที่การมีลูกและการแต่งงานแต่คุณค่าของผู้หญิงนั้นอยู่ที่ว่าวันนี้เราทำอะไรบ้าง เนี่ยอยากใส่เสื้อตัวละ70,000ก็ใส่ จะซื้อแลมโบกินี่ขับ27 ล้านก็ซื้อเอง มันภูมิใจในชีวิตที่หาเงินใช้เองมันภูมิใจ มันภูมิใจมากที่เป็นผู้หญิงที่หาเงินใช้เอง และมันภูมิใจที่ทุกวันนี้ พูดได้เต็มปากว่า เราไม่เคยขอเงินหรือแบมือขอเงินใครใช้ แต่คู่ชีวิตที่ดีก็สำคัญคู่ชีวิตต้องเสริมกันและกันถ้าคู่ชีวิตฉุดรั้งทำให้เราตกต่ำไม่ต้องไปเอา ถ้าคู่ชีวิตทำให้อยู่ด้วยกันแล้วรู้สึกว่าชีวิตเรามันไม่ได้ดีกว่าเดิมเลยมันรู้สึกมีแต่แย่ลงไม่ต้องไปเอาบางทีการอยู่คนเดียวแล้วหาเงินใช้เองก็เก๋ก็เลิศ